หืม สวยขนาดนี้ นี่มันของแท้ชัดๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ เออ วันนี้นะครับผลิตจะพาพี่ๆมาอยู่กับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ใน เอ่อ รุ่นที่ชื่อว่าเสมาเสือคาบดาบสอง หรือที่เขาเรียกสั้นๆว่าเสือสองนะครับ มา ในคลิปนี้นะครับ ปริศจะพาพี่ๆมารู้ทันงานกันนะครับ จะเป็นรุ่นนี่เลยเสือสองนะ อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญ ที่ปริศไปลุ้นมาจากวัดนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนเหรียญนี้ เป็นเหรียญเป็นกล่องผู้ต้องสงสัยนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าเหรียญแท้กับเหรียญ จะมีความแตกต่างกันตรงไหน โกโก้โก้ มาเริ่มจากตัวกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องแท้นะครับ ที่ปริศ ไปประมูลมา เออ เป็นกล่องแท้จากวัดนะ นี่นะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะ จะเป็นกล่องที่ปริศไปซื้อมาจากร้านค้าในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ เรามาเทียบงานสกรีนกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ตรงนี้นะ คำว่าเสมาเสือคาบดาบสองนะครับ ในกล่องแท้จะมีขนาดเล็กกว่า ส่วนกล่องใหญ่จะมีขนาดนี่นะครับ เออ ใหญ่และหนานะ ในส่วนที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับ กล่องแท้เราจะมีลายเส้นที่ เอ่อ คมชัด เล็กคมชัดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะดูแบบ นี่นะครับ หนาๆหน่อยนะ เออ เส้น เส้นจะใหญ่หน่อย แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ เออ จะมีขนาดที่ต่างกันเห็นไหมครับ นี่ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ เป็นวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ กล่องแท้เราจะมีขนาดเล็ก ส่วนกล่องใหญ่นี่ จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ส่วนในกล่องนี้นะ นี่นะครับ ดูตาเปล่าแล้วเรา ในงานสกรีนถือว่าทำออกมาดีมากๆนะครับ อ่า ในเรื่องของตัวกล่องนะครับ กล่องแท้สีจะออกเป็นแบบม่วงคล้ำหน่อยนะ เหมือน เหมือนสีเปลือกมังคุดนะครับ นี่ ส่วนอีกกล่องนึง จะออกสีแบบ แดงส้มนะ เออ ก็จะเป็น สีเปลือกมังคุดเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะคนละแบบ <laughs> นี่นะครับ ในส่วนที่เป็นขนาดในกล่องแท้เราจะมีขนาดบางกว่าเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับพี่ เออ แล้วก็กล่องแท้เราด้านบนก็จะมนนะครับ ด้านล่างก็จะมน กล่องนี้ จะ ตรงไปอย่างนี้เลยนะครับ จะตรงแล้วก็ จะมามนแค่ ด้านเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังของกล่องนะครับ เออ อันนี้สำคัญเลยนะครับ กล่องแท้เราจะมีโลโก้ว่า เอ็น พี ดี พลาสติกนะครับ เออ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเรียบไปเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ปริศมีกล่องแท้อีกกล่องหนึ่งนะ เพราะว่าปริศมีอยู่สองรุ่น เออ มี มีอยู่สองเหรียญนะครับ นี่ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ด้านหลังต้องมีโลโก้ เอ็น พี ดี นะครับ นี่ มา เดี๋ยวเราไปดูเหรียญด้านในกันดีกว่านะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ว่าเขาจะทำงานออกมาสวยหรือเปล่า อ่า มา มาดูกันนะครับ เสมาเสือคาบดาบสองนะครับ เหรียญแท้ จากวัดจะมีลักษณะแบบนี้นะครับพี่ โอ้โห สวยงามนะ เหรียญแท้ของปริศอันนี้จะเป็นงาน เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ลงยาขอบธงชาตินะครับพี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวปริศแกะมันดูก่อน นี่นะครับ มา อืม ไว้แบบนี้เลย แล้วก็ ส่วนกล่องผู้ต้องสงสัยนะครับ เออ นี่ด้านในเขาจะมาเป็นงานอะไร หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าแน่ๆนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ เออ ลงยาลายธงชาติด้วยนะ โอ้โห ลงยาแบบลายแบบ ลายยอดนิยมด้วยนะครับ นี่นะ มา อื้อหือ นี่เดี๋ยวมาเทียบทั้งกล่องทั้งนี้เลยนะครับ จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน เป็นยังไงบ้างพี่ โอ้โห นะ มา อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญแท้ของปริศนะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแท้กันก่อนนะครับ นี่ หน้าตาจะคมชัดมากๆนะครับ สวยงามนะ สวยงาม อือหือ อันนี้จะเป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับพี่ จะเป็นงานหน้ากาก แล้วก็นะเดี๋ยวเรามาดู เหรียญผู้ต้องสงสัยกันก่อน นี่นะครับ เหรียญผู้ต้องสงสัยนะครับ ปริศจะบอกพี่ๆว่าเขาทำงานออกมาสวยมากๆนะครับ เออ เห็นไหมครับพี่ว่าหน้าหลวงพ่อคมชัดมากๆนะครับ นี่เห็นแววตาชัดเจนนะครับ อือหือ นี่นะครับ เห็นแววตาชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เออ แววตาชัดเจน รอยประสบการณ์นะครับ ชัดมากๆนะ เออ ทำงานออกมาแบบ รายละเอียดแบบคมชัดนะครับ ดูนะครับ นี่ ไรเกษาเห็นนะครับ โอ้โห เหมือนมากๆ สวยมากๆนะครับ เนี่ย อันนี้คืองานครับพี่ อุ้ย ไม่สิ เราจะใส่ร้ายเขา เราจะใส่ร้ายเขายังไม่ได้นะครับ <laughs> นี่คือเหรียญผู้ต้องสงสัยนะพี่ <laughs> นะ ดูนะ อือหือ เป็นยังไงบ้างพี่ รายละเอียด ถือว่าคมชัดนะครับ นี่นะ โอ้โห งานลงยาสวยมากๆ มา เดี๋ยวเรามาเทียบกันดีกว่านะครับ ในเหรียญแท้นะ ในเหรียญแท้ของปริตนะครับ นี่ งานในเรื่องของ โครงหน้าของหลวงพ่อนะครับ อันนี้จะเป็นงานหน้ากากทองทิพย์ จมูกจะโดนนิดหน่อยนะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าหลวงพ่อนะครับ จะเห็นว่าหน้าหลวงพ่อเราแยกไม่ออกจริงๆนะครับว่า ต่างกันตรงไหนเนื่องจากว่ามีความสวยงามเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เออ ฝั่งนี้สวยงามเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับ ดูนะครับ อืม ในเรื่องของซุ้มด้านบนนะครับ ซุ้มด้านบน เออ ในเหรียญของปริตที่สังเกตเห็นก็ตรงรูห่วงตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมี อ่า ความแคบนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ รูห่วงก็จะกว้างหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเนาะ เออ เนื่องจากว่า งาน งานสวยเหมือนกันนะครับ สวยพอๆกันเลยอะ เห็นไหมครับ ใน ในงานลงยานะครับ ลงยาฝั่งนี้ ลงยาดีนะครับ สียาสดนะครับ ฝั่งเหรียญแท้นะครับ ฝั่งเหรียญผู้ต้องสงสัยนะครับ เออ สียาอาจจะไม่ได้ฉ่ำเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ถือว่างานลงยาดีมากๆนะ เออ ลงยาแบบพอดิบพอดีไม่ท่วมไม่จมนะ เห็นไหมครับ นี่นะ เออ แล้วก็ ตรง อ่า ขอบด้านข้างนะครับ จะมี จะมีข้อแตกต่างคือเคยได้ข้อมูลมาว่า ตรงนี้นะครับ ตรงหูช้าง ตรงเส้นตรงนี้ งานแท้เราจะแบบเส้นคมนะครับ เส้นจะคม นี่ เรามาดูฝั่งนี้กัน นี่ก็ถือว่าคมนะ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าคมนะ เออ งานลงยานะครับ อือหือ อาจจะเปรียบเทียบยากหน่อยนะ เดี๋ยวปริศขอ ขอเปรียบเทียบกับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นงานไม่ใช่งานหน้ากากนะ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเป็นเหรียญนี้ดูนะครับ อืม อาจจะเห็นความคมชัดขึ้นนะ อันนี้ปริศไปเลี่ยมมานะครับ อาจจะมีบางจุดที่ไม่ชัดนะ มา เรามาดูตรงหูช้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหูช้างหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เออ อันนี้ ในเหรียญแท้นะครับ เขาจะมีความคมในเรื่องของเส้นขอบนะ เออ เห็นไหมครับ เส้นขอบจะคมมากๆนะ เดี๋ยวปริศเอาให้ดู เดี๋ยวปริศ นี่ ให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นขอบจะคมเห็นไหมครับพี่ นี่นะ เออ เส้นขอบจะคมแบบ คมมากๆนะ อือหือ โดนอันนี้เนาะ ไม่เป็นไร นี่นะครับ เดี๋ยวดูเส้นขอบ เส้นขอบยันเห็นไหมครับ จะคมมากๆ ส่วนในเหรียญผู้ต้องสงสัยนะ เส้นขอบจะมีความขรุขระหน่อยเห็นไหมครับ นี่ เส้นขอบแบบ เส้นของขอบยัน เส้นของขอบเสมานะ เออ ลายกระหนกพวกนี้นะครับ เขาจะมีความขรุขระหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ เออ เป็นเงาของเรียบเนาะ เป็นเงาของงานเรียบนะครับ นี่นะครับ เส้นขอบจะคมชัดแบบนี้นะครับ นี่คืองานแท้นะ เออ หัวเสือด้านล่างจะเห็นว่านี่นะครับ นี่เส้นขอบเขาก็จะมีความขรุขระหน่อยนิดนึง แต่ก็ถือว่าทำออกมาสวยนะครับ นี่นะ เออ สวยมากๆ ถ้าเทียบกันเลยสวยมากๆนะครับ ปริศจะบอกว่างานด้านหน้าดูยากมากๆพี่ งานด้านหน้าดูยากมากๆ เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับ เนื่องจากว่า ถ้าเรามาเทียบกับเหรียญที่เป็นงานหน้ากากนะครับ ของแท้ของปริศนะ งานหน้ากากเส้น เส้น อ่า ที่เป็นเส้นลายกระหนกลาย ลายขอบอะไรพวกนี้นะครับ งานแท้ของปริศนี่ยังดูอายไปเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเราเทียบกันนะครับ ปริศรู้สึกว่างานของผู้ต้องสงสัยเนี่ยดูแบบ ดูเหมือนงาน งานหน้ากากนะครับ เห็นปะครับ เออ เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดไข่ปลาตรงนี้นะ ปกติเขาจะบอกว่าจุดไข่ปลาจะต้องแบบวงกลม เป็นวงกลมแบบชัดเจนนะครับ เหรียญผู้ต้องสงสัยก็เป็นวงกลมชัดเจนนะพี่นะ เห็นไหมครับ จุดไข่ปลาวงกลมชัดเจน เส้น เห็นไหมครับ เส้นสองเส้นตรงนี้นะ เนี่ย ชัดเจนนะครับ ส่วนงานหน้ากากของเรานะครับ นี่ ก็ถือว่าทำยังไม่คมเท่านะ เอาจริงๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะตันนะครับ แล้วก็จะมีเส้นสองเส้นที่เห็นชัดเจน แค่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เออ แบบดูไปใจปริศสั่นไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงว่าความคมของเส้นนะครับ ฝั่งที่เป็นหน้ากากงานแท้ ก็จะมีความขรุขระบ้างนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย ดูนะครับ จะมีความขรุขระบ้าง เออ ไม่ได้คมเท่ากับ เอ่อ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ย เออ เนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะมีความขรุขระในเรื่องของเส้นขอบความคมนะครับ ดังนั้นปริศแบบ จะบอกว่าดูด้านหน้าเราดูไม่ออกจริงๆนะครับ ว่าอันไหนเป็นเหรียญแท้เหรียญถ้าเราเห็นด้านหน้านะ เนื่องจากงานฝั่งนี้ เนื่องจากงานฝั่งนี้นะครับ สวยมากๆ ทำงานออกมาสวยมากๆ เก็บรายละเอียดเป๊ะ เอาจริงๆ เก็บรายละเอียดเป๊ะเวอร์นะครับ อื้อหือ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญแท้ของปริศจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะ เออ ด้านหลังดังนั้น ด้านหลังสองเหรียญนี้จะต้องเหมือนกันนะ เออ อันนี้นะครับ เขาก็จะทำมาเป็นในเนื้ออัลปาก้านะ หนึ่ง สอง สาม นี่ โอ้โห
Uh-oh.
ถ้าเรามาเทียบด้านหลังนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดของเนื้องานได้ชัดมากๆนะ ในเหรียญแท้นะครับ ในเหรียญแท้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในเหรียญแท้เราจะเห็นว่าขอบนี่สวยงามนะครับ ขอบสวยงามชัดเจนสวยนะ เห็นไหม เออ สวย สวยมากๆนะครับ นี่นะ ส่วนเหรียญผู้ต้องสงสัย ขอบจะขรุขระแล้วก็ไม่เนียนไม่เรียบนะ เห็นไหมครับ ดูนะครับ โอ้โห คือเก็บงานด้าน ด้านหลังไม่ ไม่ละเอียดอะว่างั้นเถอะ เห็นไหมครับ เออ ส่วนเนื้อเป็นอัลปาก้านะครับ จะใสชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ จะใสชัดเจน อักขระคมชัด ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เสือคมชัด ผิวก็จะใสสว่างนะ เออ ส่วนของผู้ต้องสงสัยนะครับ เขาก็จะเป็นผิวแบบมีรอยกระด่างกระดำนะครับ เนี่ยขอบชั้นที่สองตรงเนี้ยก็ดูไม่ชัดเจนเห็นไหมครับ อันเนี้ยถ้ามองด้านหลังนี่คือเรามองออกเลยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้ออัลปาก้าจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เนื่องจากว่าสีมันกระด่างกระดำเนาะ สีมันไม่ใสแวววาวนะครับ เห็นไหมครับ อืม อันเนี้ยดูด้วยตาเปล่าเรารู้เลยครับ ด้านหลังปริศว่าเหรียญตอนนี้นะ สมัยนี้นะ ดูด้านหน้าดูยากมากๆนะครับ เนื่องจากว่าจะมีการลงยาทับรายละเอียดอะไรปะ อ่า ต่างๆนานานะครับ ทำให้เราแบบมอง มองไม่ออก แต่ด้านหลังนะครับ สามารถบอกได้เลยนะครับ ว่าเหรียญไหนแท้เหรียญไหน เดี๋ยวเรามาดูความคมชัดของคำว่าอำนาจโชคลาภบารมีนะครับ ในเหรียญแท้ของเรานะครับ นี่จะเส้นเล็กคมชัดเห็นไหมครับพี่ นี่เส้นเล็กคมชัดนะครับ เออ อันนี้ของปริศจะได้หมายเลข หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ส่วนงานของงานลายเสือนะครับ งานเสือเห็นไหม เออ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีจุดสังเกตที่เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของแท้ด้านหน้านะครับ จะไม่ติดกายันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ หน้า ขา ขาเสือหน้านะครับ ขาหน้านะ ส่วนของของของครับ มันเคยมีรุ่นหนึ่งนะที่ตรงนี้เขาจะติดนะครับ ขาหน้าจะติดกับยัน แต่รุ่นนี้นะครับ เหมือนเขาพัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่านี่จุดตำหนิตรงนี้นะ เออ เขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ อืม แต่ยังไงเราก็มองออกนะ เห็นไหมครับ อืม ความคมชัดของเส้นยัน อ่า นี่เห็นไหมครับ อันนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อันนี้ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นลายแบบไหนนะ นี่แต่ตรงยันของแท้เราจะเห็นชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเส้นแบบ เออ เป็นลายเส้นยัน อักขระยันชัดเจน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คำว่า หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ นี่ตรงนี้จะชัดมากๆนะ เออ ตัวฟอนต์อักขระยันชัดเจนนะครับ อ่า ฝั่งนี้นะครับก็เห็นไหมครับ นี่เขาก็จะมีความบวมๆหน่อยนะ เออ นี่นะครับ มา ในงานของเรื่อง อ่า รายละเอียดของลายยันต์ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ปริศจะบอกว่าเขาปรับปรุงมาค่อนข้างดีนะครับ เหมือนของจริงมากๆนะ แต่ก็จะแตกต่างกันในเรื่องของความบวม ในเรื่องของฟอนต์นะครับ ความบวมในเรื่องของลายเส้น เออ ส่วนด้านหลังชัดเจนมากๆ เห็นไหมครับ ว่างานไม่เนียบนะ ดังนั้นปริศขอสรุปว่าถ้าเราจะรู้ว่าเป็นของหรือของแท้นะครับ ให้เราดูด้านหลังนะ เออ ด้านหลังจะเป็นตัวบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับ ว่าแท้หรือไม่แท้ แต่ด้านหน้าปริศขอยอมแพ้นะครับ ด้านหน้าทำงานออกมาสวยมากๆครับ หน้าเหรียญ เออ ลงยาก็สวยนะ เออ จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ปริศเห็นก็คือ งานลงยาจีวรนะครับ ของ ของผู้ต้องสงสัยนะครับ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องสงสัยเขาแล้วล่ะ นี่นะครับ ของเขานะครับ นี่เหรียญที่ปริศได้มาเขาจะลงยา ยาเขาจะเป็นแบบฟองอากาศเห็นไหมครับ เออ ยาไม่สวยเท่าไหร่ นี่จะมีฟองอากาศเล็กน้อยนะครับ อือหือ แต่ยอมรับนะครับว่าด้านหน้าเขาทำงานออกมาสวยมากๆ นี่นะครับ เดี๋ยวปริศให้ดูชัดๆอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะ มา ด้านหน้านะครับ ทำงานออกมาสวยมากๆ เราแยกไม่ได้เลยนะครับ แยกแทบไม่ออกเลยว่าอันไหนเหรียญแท้เหรียญ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ ส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังชัดเจน ว่าอันไหนแท้อัน เป็นยังไงบ้างครับพี่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับปริศนะปริศแบบ อึ้งเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดกล่องมาแล้วปริศพยายามหาจุดสังเกตหาจุดจับผิดของเหรียญแท้ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับ อันนี้ยอมรับว่าทำงานออกมาสวยมากๆ เออ เนียนมากๆ หาจุด ตำหนิแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่ด้านหลังสบายเลยครับ ในยุคสมัยนี้นะครับพี่ๆปริศก็อยากจะบอกว่า เหรียญ ทำออกมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำงานออกมาได้สวยเทียบเท่าเหรียญแท้มากๆ ดังนั้น ปริศอยากให้พี่ๆนะครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ที่เราอยากจะเก็บสะสม เราต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ ศึกษาให้แม่นยำดูให้ชัดเจนนะครับ ก่อนที่จะสะสมนะ เออ เพราะว่างานแบบ คุณภาพดีนะครับ สมัยนี้นะ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศหน่อยนะ แล้วมาคอยติดตามกันว่าคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญไหน มาแกะมาปิดให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ หรือว่ามีเหรียญเหรียญไหนนะครับ ที่ปริศไปได้มานำมาเปรียบเทียบเพื่อมาเป็นความรู้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่นะ แล้วก็สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ